คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น นำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง ไม่มีเจตนาชี้แนะใดๆ สนับสนุนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบพ้อกับบ่าวทอปคือเก่าเนาะครับเนาะ คลิปนี้ครับพี่น้องครับ บ่าวทอปนำเอาแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีนะครับผม มาฝากพี่ฝากน้องครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปครับผมพี่น้องครับ ฝากพี่น้องเนาะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามนะครับผมพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮานะครับผมพี่น้องครับ ก่อนอื่นผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งแนวทางที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ แนวทางวันที่ 16 ที่ผ่านมาครับ ว่าแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีเพิ่นให้โตใดมาแน่นะครับผมพี่น้องครับ เข้าหรือบ่เข้าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีครับผมพี่น้องครับ ก็รู้สึกว่าเข้าอยู่เด้อครับเด้อ สำหรับแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีนะครับผมพี่น้องครับ เข้าไปที่ครับผมพี่น้องครับ เลขท้าย 3 ตัวครับผมพี่น้อง 295 ครับผมพี่น้องครับ 295 นะครับผม สำหรับเสือตกถังพลังเงินดีประจำวันที่ 16 ตุลาคม เข้าเต็มๆตรงๆเลยนะครับผม เลขท้าย 3 ตัวนะครับผมพี่น้องครับ สำหรับผู้ที่ได้โชคได้ลาภ บ่าวทอปก็ขอแสดงความดีใจนำนะครับผมพี่น้องครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ บัดนี้ครับ ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับผม สำหรับแนวทางเสือตกถังพลังเงินดีครับ ว่าเพิ่นให้โตใดมาแน่เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีครับพี่น้องครับ ประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางเสือตกถังพลังเงินดีครับ เพิ่นให้เด่น 9 นะครับผมพี่น้องครับ เด่น 9 รอง 1 นะครับผมพี่น้องครับ สำหรับเสือตกถังพลังเงินดีครับ ชุด 3 ตัวครับพี่น้องครับ เพิ่นให้มา 651 ครับ 691 471 472 962 692 721 742 ครับพี่น้องครับสำหรับชุด 3 ตัวเนาะครับเนาะมาเบิ่งกันที่ครับชุด 2 ตัวครับผมพี่น้องครับชุด 2 ตัวเพิ่นให้มาเด้อครับเด้อมี51ครับผมพี่น้อง 51 62 21 91 42 15 71 72 19 12 47 17นะครับผมพี่น้องครับ และก็ชุดเบิ้ลหามครับพี่น้องครับเพิ่นให้มานะครับ 611 622 11 22 77 และก็99ครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีครับประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ครับพี่น้องครับบ่าวท๊อฟนำเอาแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับถ้าพี่น้องชื่นชอบหรือมักคลิปนี้ครับก็ฝากพี่น้องเนาะครับเนาะกดไลค์ครับกดแชร์และก็กดติดตามนะครับผมพี่น้องครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮานะครับผมพี่น้องครับและก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำเนาะครับเนาะแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีครับที่เพิ่นแบ่งปันแนวทางให้พี่ให้น้องเฮาได้โชคได้ลาภมาตลอดนะครับผมพี่น้องครับคลิปนี้ครับผมพี่น้องครับบ่าวท๊อฟผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับผมพี่น้องครับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับแค่นำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้บ่าวท๊อฟจะขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนโศกโศกมันหมันลำลำรวยๆเด้อครับพี่น้องครับไปฟังเสียงลำเสียงแคนกันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ